เอาละค่ะก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะคะอยู่กับเรา ม่อนแชนแนลนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า brookhaven rp เย้ ซึ่งคราวนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยกลับมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี อีกเช่นเคยค่ะนั่นก็คือ คือ เป็ดนั่นเองเออการแจก ไอ ดี เป็ดนะคะทุกคนไอเป็นเป็ด เป็ดที่น่ารักนะคะทุกคนดูสิโอเคค่ะทุกคนก่อนที่ไปดูฝาก subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนไหนใครเป็นคนขอชุดนี้เนี่ยรายงานตัวมาหน่อยเลยจ้ะเออรายงานตัวมาในคอมเมนต์เลยจ้าไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูชุดแรกกันโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดแรกนั่นเองค่ะทุกคนนี้บอกเลยว่าเป็นน้องเป็ดสุดน่ารักนะคะทุกคนดูสิเป็ดตัวนี้เป็นเป็ดที่เจิดจ้าที่สุดในสามชุดนะคะทุกคนโอเคเอาละค่ะนี่ก็คือ ไอ ดี นั่นเองโอ้โห เป็นชุดที่น่ารักนะคะทุกคนดูสิผมสีบลอนด์ซะด้วยโอเคค่ะจดก็เสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยถ้าจดเสร็จแล้วเราไปดูชุดต่อไปกันเลยโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดที่สองนั่นเองโอ้โห เป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะคะทุกคนในวงเล็บก็คือชุดชุดนี้เนี่ยหายากมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าหาไปแล้วก็ <laughs> คนจด ไอ ดี จดผิดมาตลอดเลย
何？
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือ ไอ ดี จดจนเสร็จแล้วหรือยังนะคะหรือยังหรือเปล่าจดกันหรือยังโอเคจดกันเสร็จแล้วแหละทุกคนโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปชุดสุดท้ายกันเลยชุดที่สามนั่นเองโอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือชุดที่สามนะคะทุกคนจะเป็นเหมือนทารกเป็ดน้อยนะคะทุกคนโอ้โหดูสิเออบอกเลยนะว่า
何？
เออบอกเลยนะคะว่าสวยนะคะทุกคนสวยบอกเหมือนใครเลยนะคะโอเคเออทุกคนเรามีอะไรอยากถามทุกคนซะหน่อยนะคะก็คือ ไอห้องสมุดตรงเนี้ยมันมีตู้เซฟใช่ไหมทุกคนมันเปิดยังไงอะ <laughs> เออมันเปิดยังไงอะทุกคนเออไหนใครใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะทุกคนเราอยากรู้ว่าทำ ที่เปิดตู้เซฟอะคือมันเปิดยังไงเอ่ยเออเปิดไม่เป็นนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบก็ไม่ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะทุกคนทุกคนชุดต่อไปเนี่ยจะเป็นชุดที่น้องๆขอกันมานะคะทุกคนก็จะมีสองรายการนะคะขอแบบว่าคุณทำรายการที่สองเซตก่อนแล้วก็ค่อยขอกันอีกนะคะทุกคนหรือว่าจะแปะไว้ในคลิปนี้เลยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเอ้ยเป็ดประจนภัยเดี๋ยวเป็ดจะออกไปท่องโลกแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆทุกคน